예
예, 여러분 안녕하십니까? 지금
나 여기까지
강천선입니다.
야.
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่คังชอนคังชอนซันนะครับ เป็นเทือกเขาเทือกเขาหนึ่งในชอลลาบกโดครับ ก็ไม่ไกลจากกองจูมาก นั่งรถประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้เรามาที่ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสะพานที่เห็นนี้เป็นสะพานข้ามหุบเขา สะพานแขวนเล็กๆ บรรยากาศตรงนี้ก็คือความสูงประมาณพันเมตรก็เหนื่อยเหมือนกันครับขึ้นมา ให้เดี๋ยวเราไปดูที่สะพานกันครับว่าสวยขนาดไหนครับ ตามผมมาครับระวังเลยต้องระวังนะครับเพราะว่าชันมากก็เกือบเก้าสิบองศาครับ
ใส่เสื้อขาวดำมา
ข้างล่างนี้จะเป็นคณะที่มากับเรานะครับ คุณวิการดา คุณโอจูยอง แล้วก็คุณ
หนึ่ง
หมูนะครับ
ยังไม่เห็นแค่นี้
อุ้ยไวมากเดี๋ยวแป๊บใน
เออ
back ก่อน
background หนึ
สำหรับตากล้องของ
แป๊บนึงเดี๋ยว back
่
เราก็คือ
กัน
ง
คุณชยานันท์นะครับ
เอา back ทำไมไม่กดอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นหน้าแกช่วงช่วงช่วงหลังนะครับ
กด back อ่ะอ๋อผม
ก็
โอเคถ่ายเลยจ้ะ
กดเบาไป
สวยมากครับ
ทำใหม่นะครับ
ภูเขาจะสูง
หนึ่งไอ้มองกล้องครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่
ครับพร้อมกันหรือยังครับ
자 가 자.
เราจะไปสะพานกันแล้ว
เออ เออ สวยสวย
가자 이제.
นู่นสวย เดี๋ยวถ่ายให้
วิวดีนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
เอาอยู่เหรอ
ยืนอยู่ตรงนี้
วิวดีมากเลย
ผมเหรอ
อืม
โอเคนะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่
เดี๋ยวไปขอ 잠깐만 요
ชัยนันท์ชัยนันท์
อ่านั่นนั่นนั่นเรา
โอเคปะงั้นเดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ
ไปเดี๋ยวลงไปถ่าย
หนึ่ง สอง สาม สี่ มองข้างล่าง
นั่นนั่นพี่เหมียวถ่ายฮะ
ระวังด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่โอ้โห
ก็สูงกันน่าดู
ไปไปฝั่งนู้นก็ได้
เดี๋ยวพี่ยอง
จุยองเย่ถ้าคิดอะไรเด้
ชิแม่ ครับเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สะพานแล้ว
อ๋ออัดวิดีโออ่ะ
มีคนมาคล้องกุญแจด้วยนะ เดี๋ยวมาเข้าหลังเรามาคล้องมั่งโอ้มองไปด้านล่างครับ
อืม
ว่าเสียวน่าดูสะพานมันมีอาการเด้งๆด้วย
พี่เหมียวระวังโทรศัพท์ร่วงนะ
ระวังของหล่นนะครับแต่ดีหน่อยตรงนี้มันเป็นซอกเขา มันไม่มีลม
อ๋อถ่ายงูนเหรอ
สองสามอืมหนึ่งสองสาม
อ่าพี่แมวพี่แมว
อ่ะชูเออโอเค
엄마, 엄마!
เดินเบาๆนะครับ สะพานเด้ง
เห็นไหม
เห็น
เชิญนี่
วิวดีไหมครับ
อ่ะ ชูยืนยืนฝั่งเดียว
ฝั่งนี้เหรอครับ
จ้ะหนึ่งสองสามอืมสวยมากเลย
ตอนนี้เรามาถึงใจกลางสะพานแล้วนะครับ เราก็จะโดดกันตรงนี้แหละครับ <laughs> เรามีเชือกเตรียมมา
병아, 사진 사
นี่เราจะจบเลยไหมครับหรือว่าเพราะว่าเราต้องถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอจบการรายงานของสะพานนี้ไว้ก่อนแค่นี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
เห็น นู่น